แต่ก่อนมีคนอยู่อาศัยหลายหลายเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นอยู่อาศัยนี่ บ้านก็ผุพังไปตามกาลเวลาเนาะพี่น้องเนาะ รู้สึกว่าจะเป็นนี่ อันนี้เป็นเรือนรถไถเก่าพี่น้อง อันนี้เป็นโครงตู้เตียงทุกคนเนาะ สภาพเนาะ ปลวก นี่เนาะพี่น้องเนาะ เทิงๆบ่ฮู้ว่ามีหยังแหน่เนาะ ก็เป็นหมู่บ้านที่ใหญ่พอสมควรเนาะพี่น้องเขตนี้ นี่เนาะ อยู่เทิงพู้นประตูหน้าต่างเพิ่น นี่เนาะ นี่ สภาพไฟไหม้เนาะเพิ่นต่อเอาได้เพิ่น นี่ อ๋อ เนาะ นี่ เพิ่นก็สิทิ้งร้างไว้สภาพนี้เนาะ ในหมู่บ้านนี่ก็หลายเรือนที่เพิ่นทิ้งร้างไว้เนาะพี่น้องบ่รู้ว่าเป็นหยัง อืม นี่พี่น้องเราจะให้เบิ่งชัดๆเนาะ อันนี้น่าจะหลุดลงมาเนาะพี่น้องเนาะนี่ แป้นนี่เก่าไปตามสภาพเนาะ นี่หลุด กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ ก็ยินดีเข้าสู่ช่องบ่าวหล้าวิถีลาวคือเก่าเช่นเก่าเช่นเคยอีกแล้วเนาะทุกคนเนาะ ทักทายสบายดี เอฟ ซี ทางฝั่งไทยและฝั่งลาวและ เอฟ ซี ทางต่างประเทศ หลังจากที่บ่าวหล้าบ่ได้ลงคลิปมาดนแล้วเนาะทุกคนเนาะ บ่าวหล้าก็ใช้เวลาอยู่ทั้งอ่าถ่ายทำวิถีชีวิตเขตชนบท แล้วก็บ่ค่อยได้ไปไสเนาะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หมู่บ้านทางอันหมู่บ้านละเวียดเนาะทุกคนเนาะ แต่ว่าพังเซเบื้องทางนั้นมันสิเป็นหมู่บ้านร้างเนาะทุกคนหลังจากที่เราผ่านมาทางนั้นผ่านมาก็สิเป็นหมู่บ้านร้าง และเราก็สิพาทุกคนไปเลาะเบิ่งว่าหมู่บ้านร้างมันเป็นจั่งใดเนาะ แต่เราก็บ่รู้ว่าต้นปลายสาเหตุมันเกิดจากอิหยังเนาะ คือเป็นบ้านร้างเนาะ หลังจากที่เราขี่ผ่านมาผ่านข้าม อันมาจากทางอันบ้านนาประซูเนาะทุกคนแล้วก็สิผ่านมาทางบ้านละเวียดเก่าเนาะทุกคน บ้านละเกียดเก่านี่เพิ่นก็ย้ายไปเลย แต่ว่าอยู่บ้านอยู่ฝั่งนั้นก็สิมีหลายหมู่บ้านเนาะที่เพิ่นถูกทิ้งร้างไว้แล้วเพิ่นย้ายหนีเนาะทุกคนเนาะ แต่บ่รู้ว่าสาเหตุหยังเนาะทุกคนเราผ่านมาเจอพอดีเลยเนาะเราจะพาทุกคนเข้าไปเบิ่งแต่ว่าหมู่บ้านนี่ก็วังเวงเนาะ บ่ค่อยมีคนอยู่เนาะพี่น้อง แต่ว่าบ้านก็ยัง อ่าสภาพบางบางหลังก็ปลวกกิน บางหลังก็ยังคงอุดมสมบูรณ์อยู่เนาะ บางหลังก็ยังใหม่เนาะทุกคนเนาะ แต่บ่รู้ว่าเพิ่นย้ายไปไสเนาะ โอเคเนาะทุกคนเนาะเราสิพาทุกคนไปเลาะเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดเนาะทุกคนเนาะหมู่บ้านร้างกลางป่าใหญ่เนาะทุกคนเนาะหมู่บ้านร้างแห่งนี้ก็น่ากลัวเนาะหรือว่าเพิ่นสิมีอิหยังสักอย่างเนาะทุกคนที่ว่าเพิ่นย้ายออกไปก็ยังบ่รู้สาเหตุเนาะทุกคน หลังจากนั้นถ่ายแล้วเราสิไปสอบถามชาวบ้านเพิ่นเบิ่งเนาะ หรือว่าคลิปหน้าเราสิได้สอบถามชาวบ้านเบิ่งว่า เกิดจากอิหยังหมู่บ้านนี่หรือว่าเพิ่นหนีน้ำท่วมบ่หรือหนีอิหยังเนาะทุกคนก็ยังบ่รู้เนาะ หมู่บ้านก็ยัง เอ่อเพิ่นย้ายไปประมาณ สามสี่ ปีขึ้นหลังเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะทุกคนเนาะพาทุกคนเข้าไปเบิ่งเลยความวังเวงและความเงียบสงัดในบรรยากาศยามค่ำๆเนาะทุกคนเนาะเราจะพาทุกคนไปเบิ่งเลยเนาะโอเคเนาะเฮาสิไปเบิ่งกันเลยนะทุกคนเนาะไปไปเบิ่งกับบ่าวหล้าเลยเฮาก็เดินทางมาฮอดบ้านร้างบ้านเก่าเนาะทุกคนเนาะระหว่างที่เราจะเดินทางไปบ้านอ่าเขตชนบทเนาะทุกคนเนาะก็เดินทางมาเจอหมู่บ้านเก่าหมู่บ้านร้างเนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศก็วังเวงเนาะพี่น้องเนาะนี่เออเราก็ผ่านอันนี้ไปเนาะพี่น้องตรงนี้บ่รู้ว่าเป็นอิหยังเนาะพี่น้องน่าจะเป็นสุสานเก่าเพิ่นเนาะป่าช้าเก่าเพิ่นนี่เนาะพี่น้องเนาะอืมมีเกิบบูดมีหยังเนาะพี่น้องแล้วเข้าไปในบ้านร้างบ้านนี่ร้างเลยพี่น้องหมู่บ้านนี่เนาะทุกคนเนาะเป็นบ้านร้าง เป็นหมู่บ้านร้างเนาะพี่น้องเนาะดูสภาพต้นมะพร้าวก็ยังเก่าแก่อยู่พี่น้องสภาพ แต่ก่อนมีคนอยู่อาศัยหลายหลายเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นอยู่อาศัยนี่บ้านก็ผุพังไปตามกาลเวลาเนาะพี่น้องเนาะรู้สึกว่าจะเป็นนี่อันนี้เป็นเรือนรถไถเก่าเนาะอันนี้เป็นครกเก่าพี่น้องครกเพิ่นตำแต่กี้หมู่บ้านนี่บ่มีไฟฟ้าบ่มีหยังพี่น้องเนาะเป็นหมู่บ้านเก่าที่เพิ่นอพยพหนีเนาะพี่น้องแต่เราบ่รู้สาเหตุเนาะพี่น้องว่าเพิ่นหนีไปอยู่ไสนี่เนาะทุกคนเนาะบรรยากาศ เมื่อก่อนก็มีคนอยู่อาศัยปกติเนาะพี่น้องนี่อยู่อาศัยเป็นปกติเนาะนี่หวานหวานนี่ก็จะเป็นน่าจะเป็นเรือนเรือนเรือนอีกอีกหลังหนึ่งเนาะทุกคนเนาะที่เพิ่นย้ายหนีออกไปเนาะบางหลังเพิ่นก็ถิ้มปะไว้เนาะพี่น้องนี่อันนี้ก็เป็นกลางป่าเด้อพี่น้องเป็นป่าล้วนๆข้างๆนี่จะเป็นป่าเลยเนาะพี่น้องเนาะบ้านร้างกลางป่าใหญ่เนาะพี่น้องเนาะป๊าดพี่น้องต้นพร้าวต้นขามส่วนมากจะเป็นต้นขามต้นงิ้วเนาะพี่น้องเนาะสภาพนั้นน่ะเรือนหลังน่ะก็เนาะต้นงิ้วก็มีครบผลไม้ต้นผลไม้ที่เพิ่นปลูกกินบ่ว่าจะเป็นต้นมี่ต้นม่วงพี่น้องบริเวณนี้เนาะบริเวณใกล้ๆกันนี่สิมีเรือนอีกหลังหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะพาทุกคนไปเบิ่งเนาะ นี่ก็จะเป็นอีกหลังหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ ที่ว่าเพิ่นปล่อยทิ้งร้างไว้เนาะ หลังต่อๆกับหลังอัน อันหลังเรือนนั่นเนาะพี่น้องต่อกันมาอีกนี่ อ๋อ อืม สภาพ บ้านเรือนเพิ่นเนาะ หลังนี้ก็บ่ใหญ่ปานใดพี่น้อง แต่ก่อนเพิ่นสิมุงอันนั้นเนาะ น่าจะมุงหญ้าหญ้าก็เปื่อยไปตามวันเวลาเนาะพี่น้องเนาะ สภาพผุพังไปตามวันเวลา อืม แต่กี้เพิ่นยังมีใช้โซลาร์เซลล์เด้อพี่น้องนี่ มีแผงโซลาร์เซลล์ เพิ่นใช้ในในเรือนชานแต่กี้เนาะ สมัยเพิ่นตอนเพิ่นยังอยู่ อยู่อยู่เนาะพี่น้องเนาะ สภาพเนาะ มีมุ้งมุ้งเก่า เสื่อเก่า ตกกลางคืนมาเนาะพี่น้องเนาะ น่าจะว้าเหว่ พอสมควร อืม สุดยอดสุดยอดพี่น้องเนาะโอเคเนาะ เราจะไปดูหลังต่อไปต่อพี่น้อง นี่เนาะทุกคนเนาะ สภาพบ้านร้าง บ้านร้างในป่าใหญ่เนาะทุกคนเนาะ เพิ่น เจ้าของเพิ่นจะ อพยพหนีไปอยู่ไสเนาะ ขึ้นไปอยู่อีกทางหนึ่งเนาะ นี่เนาะพี่น้อง ก็จะเป็นยังมีตู้เตียงบนเนาะ สภาพเนาะ ปลวก นี่เนาะพี่น้องเนาะ ทางเทิงบ่รู้ว่ามีหยังแหน่เนาะ ก็เป็นหมู่บ้านที่ ใหญ่พอสมควรเนาะพี่น้องเขตนี้ นี่ ก็จะมีต้นหมากงิ้ว ต้นพร้าว นี่เนาะทุกคนเนาะ นี่เนาะ อยู่เทิงเพิ่นประตูหน้าต่างเนาะ สภาพบ้านเรือน โอ้ แต่เก่าสงสัยมีเสาอยู่นี่นะพี่น้องเนาะ ไฟไหม้บ่ สภาพไฟไหม้เนาะเพิ่นต่อเอาได้เนาะ นี่ อ๋อพี่น้อง อืม เพิ่นก็สิทิ้งร้างไว้สภาพนี้เนาะ ในหมู่บ้านนี่ก็หลายเรือนที่เพิ่นทิ้งร้างไว้เนาะพี่น้องบ่รู้ว่าเป็นหยังเนาะ อืม มันน่าจะเป็นชานเนาะพี่น้องชานนั่งดินอิหยังสักอย่างเนาะพี่น้องเนาะนี่ ว้าว หลายหลังพี่น้อง นี่พี่น้องเข้าใจเบิ่งชัดๆเลย อันนี้น่าจะหลุดลงมาเนาะพี่น้องเนาะนี่ แป้นนี่เก่าไปตามสภาพเนาะ นี่หลุดลงมาจากนี่เนาะพี่น้องเนาะ นี่หลุดลงมา นี่เป็นประตู ผลเปิดออกมานี่เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็น่าจะหลุดลงมาจากนี่เนาะ อ๋อพี่น้อง เสียดาย เจ้าของเพิ่นก็ทิ้งไว้ป่าเนาะ เรือนหลังบักใหญ่นะพี่น้องนี่ ต้นพร้าวเนาะพี่น้อง บ้านร้างกลางป่าพี่น้องเอ้ย คนอพยพหนีบ่ฮู้ว่าไปไสนี่เนาะเป็นบ้านเก่าแก่ได้พี่น้อง สองสามหลังติดกันนี่มีสองหลังติดกันเลยพี่น้อง เขาจะถ่ายให้ทุกคนเบิ่ง สภาพ นี่พี่น้อง เบิ่งข้างใน บ่กล้าขึ้นไปเนาะพี่น้องเนาะ เงียบเหงาแห้งเลยพี่น้องเงียบสงัดแห้ง สภาพรูปปวก เก่าไปตามวันเวลาตามสภาพเนาะพี่น้องเนาะ นี่ป๊าด นี่ แต่ว่าไม้ก็ยังดีพี่น้อง เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งหลังต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเบิ่งหลังต่อไปเนาะ แต่ก่อนมีคนอยู่พี่น้อง เพิ่นก็จะมีนี่เสื่อรถจักร มีเตียงเก่า ผุพังไปตามวันเวลานะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็จะเป็นต้นลำไยเพิ่นเนาะปลูกไว้แต่สมัยตอนเพิ่นอยู่เนาะ แล้วก็ ต้นมีครบเบิดต้นละมุด ต้นมะม่วงต้นพร้าวต้นมะม่วงก็หลายพี่น้อง มีหลายจุดต้นมะม่วง อันนี้คงคงจะเป็นสภาพ เพิ่นเฮ็ดอิหยังสักอย่างตะกี้ บ่อนเพิ่นเฮ็ดอยู่ครัวกินเนาะ บ่อนเตาไฟเพิ่นบ่อนนั่งลิ้นเนาะ เป็นป่าไม้ ต้นพร้าวต้นม่วง เนาะนี่ กกบักยมพี่น้องพี่น้องนี่ กกบักยมก็เก่าแก่แฮงเลยพี่น้องเอ้ย กกบักยมนี่ เก่าแก่มีครบเบิดผลไม้เครื่องปลูกของฝัง วางเวงเลยพี่น้องเอ้ย เขาเข้ามาในบ้านร้างคนเดียว นี่พี่น้อง กกมะขาม หมู่บ้านห้างเนาะพี่น้องเนาะ นี่ต้นมะม่วง นี่เฮือนพี่น้อง แต่ก็ยังจบดีอยู่ได้เฮือนหลังนี้เนาะ เพิ่นหนีออกไปได้จั่งใดวะ เพิ่นได้จะบ่ย้ายออกไปเนาะ นี่เฮือนสองหลังต่อกันพี่น้อง นี่สภาพ นี่ก็จะเป็นต้นผลไม้ที่เพิ่นกินหมากเนาะ เป็นต้น มักซิดาพี่น้อง นี่ อ๋อโธ่ นี่หลังมันติดกันกับหลังนี้พี่น้อง อืมแต่หลังนี่เนาะมันออกทรงบูฮานเรือนทรงบูฮานนะพี่น้อง สองหลังติดกันเลยเนาะ นี่สภาพ สภาพมันยังคงใหม่อยู่นะพี่น้อง แต่ว่าหลังนี่เพิ่นใส่กระแจอยู่มีกระแจแต่ว่ามีคนเข้าไปได้อยู่เนาะพี่น้องพี่เพิ่นจะเข้าไปทางพี่น้อง นี่ สภาพ ว้าเหวเนาะพี่น้องนี่หลังนี่ อู้ ว้าเหวแฮงอีหลีพี่น้อง นี่ แต่ก่อนจะเป็นแบบนี้นะประตูเรือนเพิ่น ประตูบ้านสั้นๆพี่น้อง จะพาทุกคนไปเลาะเลาะเมืองรอบๆบ้านนี่ นี่พี่น้อง นี่ด้านข้างบ้านเนี่ย เพิ่นก็จะมีประตูแบบนี้เนาะ แต่ว่าเพิ่นล็อกไว้แต่ว่า ประตูก็สิซ่อนมาพังนี่เนาะ นี่เนาะพี่น้องเนาะ ป๊า บ้านนี่ก็ ถูกอพยพไปหลายปีเติบเลยพี่น้องนะสงสัยหนีน้ำท่วมพี่น้อง มาแต่ สอบถามเพิ่นใหม่เพิ่นว่าหนีน้ำท่วม นี่เนาะ นี่พี่น้อง สภาพบ้านเรือน เพิ่นยัง มีหวดเก่าๆแต่กี้พี่น้อง พลอยเบิดผุพังไปตามวันเวลาพี่น้อง นี่ เงียบคักอีหลีพี่น้องเงียบสงัดเลย บ่มีฮอดคนอยู่ แต่ว่าหลังคาตัวนี้ยังเป็นไม้พี่น้องเรือนหลังนี่ ยังมุงไม้มุงแป้น แป้นไม้ นี่โคมะขาม ส่วนมากแถวนี้จะมีแต่ ต้นไม้ที่กินได้นะพี่น้องเพิ่นปลูกไว้แต่สมัยเพิ่นยังอยู่เนาะ ว่าจะเป็นต้น พร้าวบ่ต้นมะขาม ต้นงิ้ว นี่เนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศ เงียบเหงา อาศัยต้นไม้กินหมาก แต่ก่อนเนาะ เพิ่นจะอยู่แบบนี้เนาะ อืม อืม มีเสื้อผ้าเก่าของเพิ่น มีหนองสระพี่น้องเอ้ย แล้วก็มีต้นม่วงเพิ่นนิยมปลูกต้นม่วงต้น หมากมี่หมากขาม พี่น้อง แต่ก่อนเป็นเฮือนที่เพิ่นอยู่กันแบบ อันนั้นนี่พี่น้อง บ้านนี่เบิ่งสภาพ ก็ยังใหม่ๆหลังคาเฮือนหยังก็ยังใช้ได้เบิด พี่น้อง แต่เป็นหยังเพิ่นคือบ่อยู่เนาะ เพิ่นว่าหนีน้ำท่วมบ่จักเนาะ เราก็จั่งบ่รู้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็ยังจะเป็นแบบหมู่บ้านโบราณเนาะแต่ว่าเป็นบ้านร้างเนาะพี่น้อง เพิ่นย้ายหนีออกไป หุ่นหลังนั้นก็มุงแป้น เซ แล้วก็มีอีกหลังหนึ่งเนาะพี่น้อง เพิ่น สิบ่ได้ย้ายออกไปเนาะ นี่ กลางคืนมันน่าจะว้าเหว่เนาะพี่น้องเนาะ อ๋อ ประตู บ่กล้านอนเนาะพี่น้องกลางคืนมานี่ สังเกตเนาะ ครกตำข้าวเพิ่นสมัยแต่กี้เพิ่นจะมีเบิดทุกๆเรือนเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ครกตำข้าวพี่น้อง นี่เพิ่นก็ยังใช้ใหม่ๆบางปีสองปีได้พี่น้องเอ้ย ทุกไสก็ย้ายไปใหม่ๆเนาะ ครกเพิ่นก็ยังยังอยู่พี่น้อง นี่ นี่ครกอันนี้ครกเก่าแก่แล้ว แต่ซานเรือนเพิ่นออกมาเป็นนี่ ยาวได้พี่น้องนี่ครกเก่าเพิ่นนะ นี่ซานเรือนเพิ่นออกมาแต่กี้นี่ เพิ่นเฮ็ดซานออกมายาวมาประมาณนี้เนาะพี่น้อง นี่ก็น่าจะเป็นซานแบบว่าบนเฮ็ดอยู่ครัวกินแต่เก่าเพิ่นเนาะ แต่ตอนนี้เพิ่นปล่อยทิ้งร้าง นี่เนาะ ไม้ นี่เป็นซาน ซานเก่าอันนี้เขาเรียกซานนอกซานที่ว่าเฮ็ดอยู่ครัวกินเป็นเรือนครัวนะพี่น้อง เรือนไผ่เพิ่นเนาะนี่ นี่ แล้วก็จะเป็นสภาพนี่เนาะทุกคนเนาะ ป๊าเนาะพี่น้อง ปวก น่าเสียดายไม้เนาะพี่น้องเนาะนี่ ก็จะเป็นทางปวกขึ้นเลยพี่น้องนี่ เบิ่ง นี่ ป๊า ขึ้นแล้ว นี่เป็นทางปวกขึ้นเลยพี่น้อง สงสัยเพิ่นปล่อยถิ่มเลยนะบ่ได้สนใจเลยนะพี่น้องเนาะ สุดยอดสุดยอดเนาะ ว้าเหว่ให้พี่น้อง แต่ก่อน ต้นหมากยมพี่น้อง ต้นหมากเขียบ ต้นหมากม่วง มีครบเบิดประเภทต้นไม้นี่พี่น้อง พวกของกินต้นกฐินพี่น้องนี่ แล้วเพิ่นจะมีน้ำนี่ได้พี่น้องนี่ นี่นี่นี่น้ำ บ่อน้ำ เราให้ลองโยกเบิ่งพี่น้องยังใช้ได้อยู่บ่เนาะ อุ้ย ใส่บ่ได้แล้วพี่น้องตายแล้วพี่น้อง ใส่บ่ได้ สภาพเนาะพี่น้องเนาะ ใช่บ่ได้บ่ได้ โอ้พี่น้องนะ นี่ก็จะเป็นต้นไม้อะไร น่าจะเป็นต้นผักคะ ผักคะใหญ่ต้นผักเน่าต้นผักคะนะพี่น้อง ต้นใหญ่ใหญ่พี่น้อง ในหลังเฮือนเพิ่นนี่ หลังสวนเพิ่นเนาะ นี่ เก่าแก่พี่น้อง เปลี่ยนไปตามสภาพ เพิ่นก็จะเลื้อยไปแบบนี้เนาะต้นต้นผักคะเพิ่นเนาะ นี่พี่น้อง เพิ่นปลูกกินตะกี้เนาะตอนเพิ่นยังอยู่นี่ แล้วก็จะเป็นคอกหมูเพิ่น โอเคนะทุกคนเนาะ เราก็จะได้ ออกเดินทางต่อไปนะทุกคนเนาะ เอาไว้โอกาสหน้าเราจะได้กลับมาเบิ่งใหม่อีกทีเนาะพี่น้อง โอเคเราก็จะจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่จบคลิปในบ้านห้างกลางป่าใหญ่นะทุกคนเนาะ ใครที่เบิ่งคลิปนี้กดโปรดกดไลค์กดติดตามกดแชร์ช่องบ่าวหล้าวิถีลาวเด้อทุกคนเพราะว่าเราอยู่ใน ช่วงเดินทางออกไปเขตชนบทเนาะทุกคนเนาะเราก็มาเจออันนี้พอดีเลยนะทุกคนเนาะ บ้านห้างกลางป่าใหญ่ แต่ว่าเราก็บ่ได้สอบถามชาวบ้านเพิ่นว่าเป็นหยังเนาะเพิ่นออกไป แต่สาที่คิดๆน่าจะเป็นแบบบ้านน้ำท่วมบ่เนาะพี่น้องหรือว่าจั่งใดก็ยังบ่ฮู้เนาะ หลังคา มุงกระเบื้องบางอันก็เนาะ นี่เพิ่นมุงกระเบื้องอย่างดีเลยว่างั้น โอเคนะทุกคนเนาะเราก็จะจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เนาะ พ้อกันใหม่เนาะ